Archery Property ในคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอ คอนโดทำเลทองท้องทอง วิวพาโนรามาสวยๆ ทั้งจากแม่น้ำเจ้าพระยา และวิวเมืองเก๋ๆ มากพร้อมด้วยแสงสีเสียง และกลิ่นอายแห่งการพักผ่อน ทั้งกายและใจในเวลาเดียวกัน เรามาชมกันนะคะ คอนโดที่รีโนเวทแล้ว condition นางฟ้ามากๆ เจ้าของก็ใจดีขายถูกมากแห่งนี้ จะหน้าตา การจัดองค์ประกอบ การคิดมาแล้วของรายละเอียดต่างๆ อารมณ์ Mood and Tone จะให้หรือจะส่งผลต่อวายแห่งการใช้ชีวิต และผ่อนคลายในเวลาเดียวกันนั้นเป็นอย่างไรใน The Rhythm สาทร The Slow Living Rhythm สาทรเป็นคอนโด High Rise 2 อาคาร วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ออกแบบภายใต้แนวคิดที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งมีให้เลือกชมทั้งวิวแม่น้ำและวิวเมือง ด้วยจำนวนลิฟต์โดยสารมากถึง 11 ตัว และพื้นที่จอดรถใต้ดินอีก 4 ชั้น โครงการสร้างเสร็จปี 2558 แต่ปัจจุบันที่แอดมินเห็นเนี่ยคือโครงการใหม่มาก เพราะว่านิติที่นี่ดูแลลูกบ้านดูแลโครงการได้ดีมากๆค่ะ เพราะว่าล่าสุดที่ได้เข้าไปถ่ายทำได้ไปเก็บ footage ภายในโครงการนี้นะคะ ทางนิติเนี่ยเพิ่งมีการดำเนินการทาสี แล้วก็บูรณะไปเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ขนาดและรายละเอียดห้องนอนนะคะ ที่ Archery จะมานำเสนอในคลิปนี้ก็มีถึง 2 type เลยค่ะ ก็คือ one bedroom และ two bedrooms นะคะ โดย one bedrooms เนี่ยจะอยู่ที่ขนาดห้อง 44.7 ตารางเมตรค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ในขณะที่ two bedrooms ห้องจะอยู่ที่ 65.8 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ การจัดสรรห้องภายในของทั้ง 2 type นะคะ ก็ทำได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ
เนื่องจาก Rhythm สาทรเนี่ยข้อมูลค่อนข้างเยอะมากนะคะ เราจึงจะขอแบ่ง part คลิปนี้ออกเป็น 4 EP แบบลงรายละเอียดห้องต่อห้องเลยนะคะว่าทำไมอสังหานี้ถึงควรค่าแก่การลงทุน ไม่ว่าจะซื้อเพื่ออยู่ก็ดี ซื้อเพื่อใช้ชีวิตก็คุ้ม หรือแม้แต่จะซื้อเพื่อไปลงทุนต่อ ก็ยิ่งคุ้มหลายต่อเลยค่ะ อสังหาทำเลสาทรและยิ่งใจกลางแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของทรัพย์ชนิดไหน ก็จะมีแต่ up value ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ โดย 2 EP ต่อไป เราก็จะมา home tour แบบเจาะลึกเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูเทียบกันไปเลยค่ะ คลิปต่อคลิปว่ายูนิตไหนที่เหมาะกับคุณลูกค้านะคะ เพราะเขาบอกเลยว่าทำเลนี้ในราคานี้คุ้มจริงอะไรจริงค่ะ เผื่อใครสนใจฝากกด subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะคะ